สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกัน มากันที่ราศีเมษค่ะ มากันที่ราศีเมษแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด เมษอ่า ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง สิบเก้า เมษาเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้วคุณไปดูว่าวันที่เท่าไหร่ เกิดราศีอะไรนะคะ อาจารย์ไม่ได้บอกทุกคลิปเนาะ มาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภานี้นะคะ ว่าสถานการณ์ความรักสถานการณ์โดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร ถ้ารักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ อันนี้สำหรับรักสามเศร้าแอบรักแอบชอบ รักที่เป็นประเด็น รักที่เป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดคนความรักดีๆไปเลื่อนเลื่อนไปที่คนโสด มันจะมีคนโสดอยู่นะคะ แล้วก็การงานการเงินก็มีนะจ๊ะหนูจ๋าโอเคไหมอาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงพรุ่งนี้ค่ะ พบกันกับไลฟ์สดครั้งแรก อาจารย์จะโชว์หน้า <laughs> อาจารย์จะโชว์หน้า ช่วยมาดูหน้าอาจารย์กันหน่อยนะจ๊ะ มีคนอยากจะเห็นหน้าอาจารย์กันมากนะจ๊ะ มันจะเหมือนตัวจริง เอ้ย มันจะเหมือนในรูปไหม อย่าวาดหวัง อย่าวาดอะไรไว้ วาดวิมานในอากาศมันจะถล่มทลายลงมานะจ๊ะ <laughs> เอ่ออาจารย์ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะจริงๆ ไม่เคยโชว์หน้าเลย ตั้งแต่เปิดช่องมาเนี่ย อาจารย์ก็ไม่เคยโชว์หน้าโชว์ตาเลย จะเป็นไลฟ์สดครั้งแรกที่โชว์หน้าโชว์ตาด้วย ก็ออกจากอาการประหม่านิดๆตื่นเต้นหน่อยๆด้วยแหละ เออ จะไปได้ดีไหมไม่รู้ อ่า ช่วยมาชมกันหน่อย สิบเอ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ โอ้ นั่นไงอาจารย์ลืมไมค์ใช่ไหมนั่น อ่า ไม่เป็นไร อาจารย์ลืมไมค์ค่ะ ลืมไมค์ ลืมไมค์ ฟังไปนิดนึงแล้วกันนะคะ อาจารย์ลืมไมค์ เมื่อกี้เดินออกไปนู่นมา อ่ะ แม่จ๋า ในเดือนนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ อืม เออ โอเค มา มา วางไพ่ให้หมดแล้วทุกใบ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวนะคะอาจารย์ มันมี วันนี้มันมีแมวน้อย แมวน้อยมานอนอยู่ตรงนี้ด้วย อ่า แมวน้อย เห็นแมวน้อยไหมใครเห็นแมวน้อยนี่มันดำๆนี่คือแมวนะคะ ไม่ใช่ตัวอะไรนะ มันคือ มันคือแมว มันคือแมวนะจ๊ะ เออ อ่ะ ไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบเป็นพลังงานหลักของคุณนะคะ แล้วก็ห้าใบคืออดีตปัจจุบันของคุณเจออะไรมาบ้าง แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตของคุณ ถ้ามีอะไรที่มันเตือนได้อาจารย์ก็จะเตือน แต่ถ้าไม่มีอะไรก็อาจจะไม่ตักเตือนนะคะ โดยเป็นไกด์ไลน์อย่างที่บอก โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูนะ อ่า แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบ ไพ่ใบแรกเป็น Queen of Wands ค่ะ เป็น Queen ถือไม้เท้า คุณเป็นคนมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะ มีแรงกว่า มีแรงปรารถนา มี passion มีความฝันที่แรง มีแรงบันดาลใจที่สามารถทำให้คุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการได้ อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของคุณอาจจะมีน้ำอยู่ในตัว เป็นลักษณะของน้ำ มีไฟ มีน้ำอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นความปรารถนาที่คุณต้องการ คุณทำอะไรก็ได้ คุณจะไปให้ถึงมันในความในความต้องการที่จะไปใฝ่ฝันไปให้ถึงนะคะ Queen of Wands เป็นคนที่อาจจะนิ่งๆเฉยๆคิด มีเสน่ห์ มีเซนส์ดี เป็นแม่ไม้ก็ได้ พ่อไม้ก็ได้ เป็นก็ได้ ไม่เป็นก็ได้ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณเองเนี่ย คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีความ อาจจะเป็นคนชอบสังคมก็ได้ ทำให้มี ทำให้เวลาไปไหนอ่ะ มัน มันมีการดึงดูด มีคนดึงดูดเข้ามามากมาย เขาชอบมอง ชอบเห็นคุณแล้วแบบเดินเข้าหา เพราะคุณเป็นคนอาจจะ friendly มีเสน่ห์นะคะ คนสวยไม่ค่อย ไม่ค่อยมีคนชอบเหมือนคนมีเสน่ห์ เพราะว่าคนมาเสน่ห์ไม่ได้สร้างกันง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ คนมีเสน่ห์มีเซนส์ดีเนี่ย คุณย่อมจะรู้และก็ตัดสินใจอะไรกับความสัมพันธ์หรือความรักหรืองานการได้ง่ายๆ บางคนเป็นเจ้าของกิจการ มีกิจการเป็นของตัวเอง มีร้านค้า มีอะไรเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนเก่ง ทำอะไรก็เก่ง แล้วก็มีคนที่มั่นใจและมีความมุ่งมั่นดีด้วยแหละ อืม ไพ่ห้าใบของคุณอดีตที่ผ่านมา The Chariot ยากลำบากกับสถานการณ์ที่ผ่านมา รักของคุณอาจจะมีความแตกต่าง บางคนแตกต่างกับเรื่องระยะทาง บางคนต่างด้วยศาสนา บางคนต่างด้วยความคิด ความคิดที่มีความแตกต่าง บางครั้งคุณเป็นคนดื้อนะ ยอมหักไม่ยอมงอ บางครั้งคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแน่วแน่กับอะไรแล้ว แล้วคุณจะเอาชนะให้ได้ ประมาณนั้น บางทีเอาชนะใจ แต่บางคนเอาชนะแบบอยากรู้ว่า เนี่ยแบบเสน่ห์ฉันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาชนะ เอาชนะ รักของคุณเป็นสามดาบอยู่ รักซ้อนหรือจ๊ะ หรือว่าความรักที่สร้างความเจ็บปวดให้คุณ และคุณเดินหันหลังเดินจากไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า แต่การหันหลังไปนั้นอยากไปไหมก็ไม่ได้อยากไป ไปเพราะความน้อยใจ ไปเพราะความน้อยใจ ความเสียใจ ความเศร้าใจ หรือไปเพราะการทะเลาะกัน อาจเออการอาจจะเกิด การทะเลาะกันแล้วทุกอย่างมันพังทลายลงมาหมดเลยค่ะเออทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆนิดเดียวยันเรื่องใหญ่ แล้วอยู่ๆมันพังถล่มทลายลงมาหมดเลย คุณวางแผนอะไรไว้คะ วางแผนกับชีวิตตอนนี้คุณกำลังจะโฟกัสเรื่องของชีวิตเรื่องเงินระวังเงินขาดมือด้วยนะจ๊ะช่วงนี้ อาจจะใช้เงินเยอะหรือว่าเงินเงินเข้าซ้ายออกขวาหรือว่าเงินไม่พอเงินไม่พอการขาด อ่าชอบค่อนข้างเมษระวังด้วย ค่อนข้างจะไพ่ของการเงินขึ้นขั้นค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าอย่าลืมวางแผนการใช้เงินดีๆ ช่วงนี้โควิดเศรษฐกิจก็ไม่ดีทุกอาชีพ ทุกแขนงทุกวิชาชีพโดนกันหมด เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่โดนสิ่งสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะ The Moon The Fool The โอ้โห The Emperor King of Wands แล้วก็สี่ไม้เท้า The Moon มาบอกว่าเขาแทงข้างหลังคุณเหรอคะ คนนี้เขาแอบนอกใจคุณไหม เขาแอบไปมีคนอื่นเขาแอบไปกิ๊กกับคนอื่นเขาแอบไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่า หรือเป็นคุณที่เขาไม่ไว้ใจกันแน่ หรือว่าคนคนนี้เป็น The Fool คะ The Fool The Emperor เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้ เป็นต่างชาติต่างภาษา หรือว่าเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆความรักที่เขามีให้กับคุณมันไม่ใช่ความรักมั้ง มันเป็นความรู้สึกว่าอาจจะมาเตาะเล่นมาคุยเล่น มาหนุกหนานมาอยากได้ความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเห็นด้วย ซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ที่เห็นด้วยคืออะไร แบบว่าเขาชอบคุณแล้วคุณก็ชอบเขานั่นแหละ แต่ว่าเขาชอบคุณแล้วเขาหวังฟันคุณน่ะ แต่คุณคงไม่ได้หวังฟันเขาหรอกมั้งประมาณนั้นหรือเปล่า หรือต่างคนต่างหวังฟันกัน คนคนนี้เป็นคนชอบสั่งชอบ control เขาเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ หรือเป็นคนเป็นพ่อม่ายก็ได้ ซึ่งคนคนนี้กว่าเขาอาจจะพูดจาไม่หวาน หวานผ่าซากตรงไปตรงมา เขายืนหยัดในชีวิตของเขา เขายืนหยัดในเจตนารมณ์ของเขาว่าเขาเป็นคนแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาชอบใครนะ เขาจะตามจีบเอาคนคนนั้นเป็นของเขาให้ได้ แต่พอหลังจากชอบเสร็จแล้วได้แล้ว มันก็เปิดตูดไประวังด้วยนะจ๊ะ เขาให้ความมั่นคงกับใครบ่ได้ เพราะว่าเขาเองอาจจะมีคนของเขา เขาอาจจะมองเรื่องของความสัมพันธ์ใดๆก็ตามเป็นเรื่องของความสนุกสนาน เป็นเรื่องของเซ็กก็ได้ เขาไม่สามารถทำอะไรได้หรอก ถ้าคุณไปเขาก็พร้อมจะปล่อยเหมือนกันนะ อืม เมษอ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ บางครั้ง บางครั้งพยายามตัด ยิ่งตัดยิ่งนึกถึง ยิ่งตัดยิ่ง ยิ่ง ยิ่งตัด ประมาณว่ายิ่งตัดใจยิ่งเจ็บปวดป่ะโดยบางครั้งคุณก็เลยเอาธรรมะเข้าข่มหรือพยายามไปทำบุญถือศีลกินเจ หรือพยายามไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ตัดอกตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ได้หรือเปล่า จริงๆคุณรู้ในเหตุและผลของความสัมพันธ์นี้นั่นแหละ รู้ทั้งรู้นั่นแหละ ว่าความรักนั้นมันไปไม่ได้ไกลหรอก คุณอาจจะไปโฟกัสกับงานกับเงินเป็นหลักกับชีวิตเป็นหลักก็ได้ ความรักปล่อยไว้ก่อน รักไหมก็รักแต่ปล่อยมันไปแล้วล่ะ อ่ะ เมษ เขาคิดยังไงกับคุณ เขานิ่งเฉยค่ะ เขาไม่สนไม่มายไม่แคร์ ใช่คุณถือดาบเขาก็ถือดาบ ต่างคนต่างมีดี ต่างคนก็คิดว่าต่างฉันสวยนะ เขาก็คิดว่าเขารอนะ เขาก็คิดว่า เขาก็มีคนเข้ามาเยอะแยะในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์นี้มันจบ แต่จริงๆอ่ะเขาอยากจบไหมล่ะ เขาก็ไม่อยากจบนะ เขาก็ไม่อยากจบ แต่ตอนนี้เขาพยายามจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน กำลังกำลังเลียหลบไปเลียแผลหัวใจตัวเอง ถามว่าในความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเขากระทบไหมกระทบเหมือนกันนะ เขาก็กระทบเหมือนกันนะเพราะว่าเขารู้สึกเศร้ารู้สึกเบื่อหน่ายเซ็ง คือคุณอาจจะรู้ทันเขาเกินไปก็ได้ ก็ได้เนาะ อืม คุณล่ะคิดยังไงกับเขา คุณมี The Sun มีความสุขดีในที่ของคุณ คุณคิดว่าการเดินออกจากไปจากความสัมพันธ์นี้เนี่ย คุณคงจะมีความสุขกว่าที่เป็น เพราะว่าสิ่งที่คุณได้รับกับความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ หรือบางคนระวังเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว คนที่แต่งงานแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วไม่เป็นคุณก็เป็นเขา เพราะฉะนั้นคุณคิดได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้อะไรเลย นอกจากความทุกข์กายทุกข์ใจ นอกจากความรู้สึกที่มันหม่นหมองในด้านจิตใจ ความทุกข์ที่เกาะกินใจ มันลึกเข้าไปในใจ บางคนนะคะ คิดอยากจะเล่นสนุกก็จริง แต่มันแรกๆมันคงสนุกดีกัน การโปรยเสน่ห์ การหว่านเสน่ห์แล้วเกิดความสุขในคนที่เขามาชอบ แต่พอไปจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่สนุกแล้วก็ได้นะคะ ระวังด้วย เขาเรียกว่า คือบางทีเล่นกับไฟอะเล่นกับไฟ ไฟมันก็ไหม้ตัวเองใช่ไหมระวังด้วยนะคะ คนที่เบรกกันไป คนที่เลิกกันไปแล้ว คนที่ไม่พูดไม่จา คนที่ ไม่คุยกัน มีโอกาสกลับมาไหม The Lover The อ่าคุณอาจารย์เอิมอ่านราศีใช่ไหมคุณอาจจะคุยกับราศีกะโอ้แม่จ้าขออีกใบเดียว โอ้แม่เจ้าอ่ะ คุณอาจจะคุยกับคนที่ราศีเมถุน ราศีมีน ราศีกัน ราศีกรกฎ หรือราศีอะไรก็ได้นะ อาจจะมองในความสัมพันธ์นี้ว่าไม่มีความนี้เนื้อเชื่อใจค่ะ ความหวาดระแวง ความเงียบ บางทีเราก็อยากอยู่ในที่ของเราแล้วล่ะ เขาจะเป็นยังไงก็ปล่อยเขา แต่ถามว่ายังคิดถึงเขาไหมก็คิด บางคนกลับไปรักตัวเอง คุณอาจจะกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะคุณรู้ว่าในสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ มันไปกันยาก มันลำบากที่จะเดินหน้า มันลำบากที่จะสานต่อ กลับไม่ล่า มองแล้วต่างคนต่างหยุดนิ่งในที่ของตัวเองมากกว่าค่ะ รักนั้นยังคงอยู่ แต่ว่าต่างคนต่างเงียบแล้ว รอโชว์เขาเรียกว่าดูเชิง ดูเชิงซึ่งกันและกัน เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน อ่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบว่าอยากมีกันไว้ อยากมีกันไว้ อยากมีกันไว้แบบเงียบๆป่ะ อยากมีกันไว้ต่างคนต่างรักกันชอบกัน แต่ว่าถ้าความสัมพันธ์มันสร้างความหงุดหงิด มันสร้างความทุกข์ใจ เศร้าใจระ สร้างความเสียใจให้แก่กัน ก็ต่างคนต่างแยกย้าย เหมือนว่าถ้าคบกันแล้ว ในความสัมพันธ์นี้ถ้าอยู่กันแล้วคบกันแล้ว มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ก็ต่างคนต่างไปเนาะประมาณนั้น คุณล่ะมีคนใหม่เข้ามาไหมเมษ <coughs> คุณเครียดนะ จิตตกนอนไม่หลับ ไพ่ของคุณอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างนอนไม่หลับคิดมากวิตกกังวล The Devil คุณยังคงปักอกปักใจแล้วมันเป็นความปักอกปักใจที่ยังไม่ยังไม่ขาดหาย นึกถามตัวเองอยู่ว่าทำไมความรู้สึกแบบนี้มันไม่หายไป บางคนเลิกกันไปแล้วแต่ยังคิดถึง เขายังฝันเห็นยังเขายังเข้ามาอยู่ในมโนความรู้สึกนึกคิด เข้ามาอยู่ในหัวสมอง เข้ามาอยู่ในอารมณ์ เบื่อแล้ว เจ็บกับคนคนนี้ เมื่อไหร่เราจะตัดเขาออกจากหัวได้ เมื่อไหร่เราจะลืมเขาได้ เมื่อไหร่ความเจ็บมันจะจางหายไปจากใจ The Devil ยังคงมาบอกว่า กรรมนั้นก็ยังมันยังคือกรรมอยู่ บางทีคุณฝันเห็นเขา แต่คุณจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้อย่างชาญฉลาด ทั้งๆที่ไม่อยากฉลาดเลย เพราะรู้สึกเสียใจ เสียดาย เสียความรู้สึก คุณมีทั้งคนใหม่และคนเก่าเข้ามาค่ะ หรือในความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ซ้อนค่ะ ไม่รู้ว่าคุณไปซ้อนกับเขาหรือเขามาซ้อนกับคุณ แต่ความสัมพันธ์นี้มีมากกว่า สองสาม คนขึ้นไป เขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกว่าการเริ่มต้นใหม่กับงาน การเดินไปข้างหน้า การไปสู่สิ่งที่ดีกว่า พยายามที่จะต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเอง พยายามที่จะบอกความจริงทุกอย่างว่าในความสัมพันธ์นี้เป็นได้แค่ความสัมพันธ์ทางใจนะจ๊ะ พยายามบล็อกแล้วเขาบล็อกคุณไหม บางคนบล็อกไปแล้ว บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บล็อกใจ ให้ไม่ได้กับสิ่งที่คนต้องการ ให้อะไรไม่ได้ ให้ความรักที่มั่นคง ให้ความรักที่ชัดเจน ให้ความแต่งงาน อืม คุณล่ะ ฝากบอกได้จะฝากบอกว่าคุณยังรักเขาอยู่นะ Two of Cups Love Love คุณยังเฝ้ามองเขาอยู่ คุณยังรออยู่ คุณใจคุณของคุณน่ะ มีทั้งคนใหม่และคนเก่า ใจเราแบ่งเป็นสองส่วนหรือเปล่าจ๊ะ <coughs> เมษ คนเก่าก็คิดถึงคนใหม่ก็เข้ามา เพราะฉะนั้นลองมองย้อนไปในอดีตว่า ถ้าคนใหม่เข้ามาลองศึกษาแล้วหรือยัง และคนเก่ากลับมาจะเอาไหม จะเอาไหม เขาอาจจะกลับมาทักมาทาย อาจจะกลับมาเล่นกับความรู้สึกของคุณก็เป็นไปได้ การกลับมาบอกแล้วไม่กลับมาคืนดีเสมอไป การกลับมานั้นอาจจะกลับมาทักมาทายกลับมายืมตังค์ก็เป็นได้เช่นเดียวกัน ขอไพ่แนะนำห้าใบให้กับเมษจ้ะ ไพ่แนะนำบอกว่าการทะเลาะกันนำมาซึ่งความสูญเสีย นำมาซึ่งความทุกข์กายทุกข์ใจ นำมาซึ่งสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นบางคนทะเลาะกันแบบสาดเสียเทเสียและยังคงความเจ็บใจให้กันและกัน ไพ่บอกว่าเริ่มต้นใหม่กับชีวิตซะ เดินไปข้างหน้า คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก ราศีพฤษภ ราศีกุม ไพ่แนะนำว่า บางสิ่งบางอย่างการเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่ได้เนาะ การเริ่มต้นใหม่การพูดการคุยการเคลียร์ มันเริ่มได้แค่แป๊บเดียว คุณก็ยังคงรักที่ยังคงเจ็บ มันก็ยังเจ็บต่อไป รักที่ยังคงเป็นปัญหา มันก็ยังคงเป็นปัญหาต่อไป และอะไรล่ะถึงจะไม่มีปัญหา ตัดใจซะกับความสัมพันธ์ที่รู้ว่ามันเจ็บ เจ็บ แล้วจบยังดีกว่าเจ็บอยู่ร่ำไปนะจ๊ะเมษอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ